สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ อ่ะวันนี้เราก็นะเห็นนะก็รู้นะว่าใครนั้นคือ Omen Omen ก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งของเขานี่สุดยอดแค่ไหนอะแต่วันนี้ฮะเราจะไม่เอามาเล่น offlane เราจะมานี่ฮะ โรมมิ่งมันไปเลยฮะนี่ก็เซตโรมมิ่งนี่ก็ประมาณนี้นะ เออก็ full tank แน่นอนนะเพราะว่ามันต้องยืนรับ damage เปิดจังหวะด้วยนะเออก็เน้นๆที่ยืนถึกหน่อย แล้วก็เน้นกรอบสะท้อนนะ damage ก็เดี๋ยวค่อยไปหาเขาเอาข้างหน้าแล้วกันนะก็ประมาณนี้โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคฮะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อืมวันนี้ก็นะทีมเรา solo rank ก็ meta อะไรไม่รู้ฮะเอายีลินมายืน offlane ก็ปวดหัวเหมือนกันนะโอ้โหเปิดเกมมา อีซี่ก็จะเอาเลยฮะมาหลอดก็จะเอาฮะ อ่าเราก็อยากเปิดนะมี skill เดียวอย่างเดียวเนี่ยอยากเปิดอยู่นะจะไปไหนมาหลอดอ่า เอาหน่อยอีกนิดเอาหน่อยนิดเดียวเดี๋ยวแม่นเอลสุ อืมซีทีน่ามาด้วยเอางั้นเอาซินก่อนเลยมา จะไปไหนเรียบร้อยเราได้ kill แรก อย่างนักใช่ไหมฮะช่วงต้นเกมนี่ฮะ เราพยายามจะไม่บวกแล้วฮะแต่เกมมันเปิดนะ อืมช่วงต้นเกมก็เก็บฟาร์มก่อนนะ เล่นเป็นโรมมิ่ง อืมเอาจะเอาใช่ไหมอุ้ยอุ้ยนั่นไงว่าแล้วฮะ มันยังไงไม่แข็งเท่าไหร่นะ Omen นะช่วงต้นเกมนะถ้าไม่ได้เล่น offlane ที่ฟาร์มเงินเยอะๆหน่อยนะเออ อืม สี่ใกล้จะสี่นาทีนะฮะเริ่มมีของกันก็เริ่ม fight กันแล้ว โอเคตอนนี้เอลสูกำลังมีปัญหาเราเก็บ ulti ไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูฮะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เออ มามามาหลอดมาใกล้ๆมาใกล้มามาใกล้กว่านี้มาใกล้กว่านี้ ปื้อมา ulti เรียบร้อยแบบนี้นี่สูตรนี้โดดไม่ได้หรอก จะตามฮะอืมวิวเลตเรียบร้อยไปนะโชคดีที่ cooldown ดึงมายังโอ้โหดึงไม่ข้ามฮะ เอลสูตามได้ไหมอืมไม่ได้ฮะเป็นไงฮะเมื่อกี้ฮะ หลอกให้ตายใจดึงมาแล้วใช้ ulti ยัดเลยฮะไปไหนไม่ได้ฮะ เอาเอาโอ้คิซี่คิซี่ตามตามเรียบร้อยอืมสวยฮะ สวยฮะนาคลอสเอามังกรไหมไม่เอาฮะมาอืม ว่าแล้วฮะข้างล่าง อีลินโดนกดยับฮะ อืม จนไม่รู้ตัวตัวไหลกดนะ ยังไงเนี่ยโห ปวดหัวอยู่นะ เอาตัวอะไรไม่เอาฮะ meta ใหม่หรือไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ชอบหยิบเอา carry นะเออตัวอะไรก็ไม่รู้นะมา offlane มันก็ปวดหัวกันหน่อยนะอาจจะเป็น meta ไหนก็ได้แต่ตอนนี้ขอดึงกลับมาแล้ว ulti ยัดอีกทีนึง ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยบอกแล้ว อย่าเน้นให้มากแล้วตามเก็บวิวเลทรอบนี้ต้องได้ดึงกลับมา สวยสวย double kill ไป อ้าวจะเอาไงต่อคิดซี่ ดึงโอ้โหโดนยกก่อนนะ ดึงมายังได้อยู่อีกนิดเอาหน่อยอีกนิดแหม เราก็จะให้นี้เอานะ <laughs> แต่เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะต้นเกม เออขอ warp ก่อน เออเมาอีกแล้วว่าอีกนิดวิ่งสี่คูณร้อยมาแล้ว เราต้องถอยก่อนนะนี่รอจังหวะรอจังหวะมาใกล้มาใกล้มาใกล้ดึง ulti ยาเซนติน่าดูเลือดเหรอไม่ทันหรอกแบบนี้อุ้ยหรือจะทันนะ อืมแหมน่าเสียดายฮะ โอ้เมื่อกี้เกือบสวยฮะป้อมเราตีช้าเกินไปฮะ โชคดีนะที่ซินติน่ามี ulti มันดูดเลือดเราไปฮะ ไม่เป็นไรฮะใจเย็นใจร่มเดี๋ยวรอตี cooldown ก่อนนะสามสิบวิ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอกลับไป warp ก่อน ยังไงฮะยังไง จะเอาอีกใช่ไหม อืม เก็บ ulti ไว้ก่อน เอาซินทีน่าเอาอีกแล้วใช่ไหมนี่รอบนี้ต้องได้รอบนี้ต้องได้ ต้องได้เอาเอายังไงเน็ตหลุด เฮ้ยเออได้อยู่อืมโหเน็ตมันหลุดอะไรตอนนี้อืมเรียบร้อยโดนคิวอีกต่างหาก สวยเก็บคิดซี่ได้ อืม แหมเมื่อกี้กำลังเข้าเขมอะเน็ตแดงแป๊ดเลยฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจังหวะรูปคมนี่ซ่อนพุ่มเลยดึงมาคิดซี่มา ulti เอาไม่ถูกหยางเออโอเคเก็บคิดซี่ได้อยู่หยางจะไปไหนรอดจะไปไหนรอด เรียบร้อยคิวหยาง หืมโดดมาอีก อืมโหต้องแทงให้เพื่อนแล้วแบบนี้เพื่อนเพื่อนยังไงช่วยหน่อย โอ้โหเรียบร้อยฮะไม่ไหวฮะ โดนเข้าไปเซตนี้เอออีลินมาโอ้โหละลายแทงอยู่สวย เออ เพิ่งเห็นอีลินเดินฮะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่ เออเอาเอายังไงอยากได้ Dark Slayer นะขอซ่อนพุ่มก่อน โอเคนะคอนโอ้ยซีรีน่ามาอะไรแบบนี้แจกหรือเปล่า ดึงเลยเรียบร้อย อืมโอเค เอา Dark Slayer เลย อาศัยช่วงนี้ฮะ อืมซินดีน่าเหมือนยังไงเล่นเป็นไหมฮะ เออถ้าเล่นไม่เป็นไม่ควรหยิบมานะฮะ โอเคได้เวลาเดิน ทำเกมก่อนแหม ไฟกันมันเกิน เดี๋ยวรอ ulti cooldown ยี่สิบวิ เราจะได้ใช้มันแม่นหน่อย ใจเย็นเนี่ยอยากดึงวิโอเลตนะ รอสิบสองวิอะ คืนเกมไว้ก่อน โอเคนะคอสด้านล่างแยกกันดังไว้เอาซินทิน่าเอาซินทิน่าเอาเอาอืมเรียบร้อยซินทิน่า เจอเราก็ไปไม่เป็นหรือเขาเล่นไม่เป็นกันแน่ฮะโอเคต้องได้ป้อมนี้อืมได้เออ อุ้ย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 เราอืมเรียบร้อยฮะไปฮะโอเคแต่เราใช้ติคิซี่ได้อยู่สวยฮะ เออก็ถือว่าได้ป้อมก็ยังดีนะ อ่าตอนนี้ไม่สนใจอะไรฮะบวกกันอย่างเดียวอืมซินดีน่ายังไงฮะแจกหรือไงฮะนอยเพื่อนหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ อิงนิดคิวไป เออรู้สึกว่าซินดีน่าน่าจะหน่อยเพื่อนฮะ แต่ตอนนี้ต้องไปช่วยก่อนยังไงมาหลอดจะเอาไหมจะเปิดทักไฟไหม แหมดึงไม่ถูกฮะ ยังไงเราจะไหวสวย อืมอยากได้อยู่นะ โอเค ดันไปฮะ เอาป้อมมาป้อมโอเคป้อมแตกแล้วสวยฮะ ตอนนี้อีรินจะลังลังไอ้ดันกลางหัวลิ้นพันหมดละ โอ้โหดึงไม่ถูกฮะน่าเสียดายโอเคเข้าฮะตีป้อมอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บอืม damage ไม่ค่อยมีด้วย ulti cooldown โอเคเรียบร้อย รอรออย่างเดียวอืมสวยดึงมาอืมแทงเพื่อนทันจังหวะอืมแต่เราก็จะไปก่อนแล้วแบบนี้ดูทรงแล้วอือยังแข็งอยู่ได้อยู่อืมสวย เออตามเก็บไปฮะ อืมอีลินละลาย สวยอืมไม่น่าชมเลยฮะจังหวะนี้ เออเออเออมันยังไงกันอืมดึงมา อืมแปลกๆนะน่าจะโมโหเพื่อนน้อยเพื่อนหรือเปล่าฮะ เออลักษณะแบบนี้เพื่อนน่าจะด่าแล้วหน่อยฮะ แต่ตอนนี้มาหลอดมาเดินอะไรตรงนี้ มามามาเปิดเลยดีกว่ามา เอา Dark Slayer เลยมาช่วยกันตีหน่อย โอเคถ้ามีจังหวะเราก็อยากจะเปิดนะ โอเคไม่น่ามีอะไรมาก นั่นไงฮะว่าแล้วต้องทะเลาะกันแน่นอนฮะ ฝากกันรายงานแล้วอ่าไปจัดการกันเองฮะ เออแค่นี้ก็ปวดหัวพอละ โอเคตอนนี้ป้อมก็แตกสามทางแล้วนะ ก็รอจังหวะปิดอย่างเดียวแล้วดูทรงแล้ว ขอดึงโอ้โห ดึงอีกรอบมาแทงอะเปิดจังหวะให้แล้วมา ยินแล้ว damage ได้แล้วต้องเข้าแล้วแล้วแบบนี้อืมได้อยู่เรียบร้อยแล้วก็ไปแล้วฮะ เออโอ้ยสวยเอายังไงมั่วกันหมดแล้ว ปึ๊บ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 อืมอีลินมาตอนจบเออสวย เออเอาเรื่องนะอีกนิดกับอีลิน ปิดเกมครับแบบนี้ เอออ้าวยังไงไม่วาร์ปใส่แล้วไม่ตีป้อมด้วยฮะเสียวเหลือเกินเสียวเกมพลิกเหลือเกินนะจังหวะแบบนี้ เออทำเปรี้ยวทำเปรี้ยว เออ โอ้โห ถ้าเกมพลิกมาเนี่ยลบเกมทิ้งเลยนะ ดูทรงแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะพลิกนะ อุ้ย ยังไงซีที่หน้ามาได้อยู่ อืม ยังไงเราต้องรีบไปแล้ว ดูทรงไม่ดีแล้ว ตีหน่อย ตีหน่อย จบ โอเค อืม ประมาทกันเกินนะ โอเคฮะชัยชนะก็เป็นของเราฮะ victory โอเค เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งดาวนะ อ่าเราก็เล่นได้อันดับสองด้วยนะ เออ ในเกมเราอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นี่ก็ได้โล่ fighter ไป นี่ เอ็ม วี พี ได้แก่นาครอส เออ โชคดีนะที่ชนะนะเกมนี้ โอเค มาดูสกอร์รวมมา สามสิบห้าต่อสิบห้า นะ เออ แล้วก็ kill ไปหกตายไปหก assist ไปสิบเก้าเลยนะ เออ เอาแล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับ Omen Roaming นะ ใครสนใจไปเล่นก็ลองดูนะ ถ้าเล่นเจ๊งอย่ามาว่ากันนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ